สวัสดีครับ
หมวยค่ะ
เติ้ลครับผมเราสองคนอยู่กันที่
สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
คนเยอะแยะอย่างนี้เราต้องมาเชียร์ฟุตบอลใช่ไหม
ยังแมนยูไม่เตะนะคะตอนนี้เนี่ยเรามาคอนเสิร์ต สี่สิบ ปีเสกโลโซนะเขาวงเล็บด้วยว่า สี่สิบ เนี่ยเหมือน สิบสี่ ครั้ง
ครับผมคนเยอะแยะมากมายเลยนะทั้งที่ก่อนหน้านี้พี่เสกโลโซได้ตกเป็นจำเลยของสังคมนะครับผมในประเด็นเรื่องครอบครัวร้าวฉานนะมีกระทั่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กยาวจนถึงหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆกันเลย
ค่ะใช่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่นี่เนี่ยแฟนเพลงของพี่เสกเนี่ยเรียกว่ามีทุกรุ่นแล้วก็ทุกวัยนะทุกคนเนี่ยก็แลดูจะมีความสุขกับการรอคอยเสียงเพลงของพี่เสกนะคะถือว่านี่เป็นโอกาสสำคัญเลยนะคะที่พี่เสกเนี่ยจะเรียกความศรัทธากลับมาจากแฟนเพลง
เป็นบทพิสูจน์บทท้าทายอีกหนึ่งอย่างของผู้ชายโลโซคนนี้นั่นเอง
ค่ะคุณอยากรู้ไหมคะว่าทำไมแฟนเพลงทุกคนเนี่ยถึงรักพี่เสก
อยากรู้ครับผมแล้วก็อยากทราบด้วยว่าทุกคนที่เป็นแฟนเพลงเนี่ยคิดยังไงกับข่าวของพี่เสก
ค่ะพร้อมแล้วเราไปสอบถามความคิดเห็นของแฟนเพลงกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
กระแสข่าวของพี่เสกที่ออกมาก่อนนั้นนะคิดว่ามีผลกระทบอะไรต่อพี่เสกไหมครับ
ก็อาจจะมีแต่แต่ถ้าคนชื่นชอบจริงๆเขาก็คงไม่ติดอะไรอะค่ะเพราะว่าชื่นชมในผลงานเขามากกว่า
อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาผมเสพที่ผลงานผมไม่ได้เสพเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวของพี่เสกก็เรื่องส่วนตัวค่ะเพราะว่าตามจริงแล้วชอบพี่เสกที่เสีย
เราไม่ได้ชอบแบบเออชีวิตเขาเขาเป็นยังไงก็ก็เรื่องของเขาไงเราชอบเพลงมากกว่า
ไม่สนใจค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ไม่เกี่ยวเรารักเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเราชอบที่ผลงานฮะเราไม่ได้ชอบที่ชีวิตประจำวันเขา
น่าจะไม่มีนะคะก็ไม่มีอะค่ะก็ถ้าคนที่เขาชอบพี่เสกอยู่แล้วเขาก็จะชื่นชอบผลงานมากกว่ากับเรื่องส่วนตัวก็แยกกันอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่มีค่ะ มันอยู่ในใจค่ะพี่
ไม่ได้เสียหายมันเรื่องส่วนตัวครับไม่เกี่ยวเรามาฟังเสียงเขาเราไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ผมว่าอันนั้นเป็นเรื่องครอบครัวครับแต่ยังไงก็ยังชอบผลงานเขาอยู่
ไม่มีนะครับเรื่องนี้ไม่มีแน่ๆผมผลงานชอบที่ผลงานคนเราต้องดูที่ผลงานครับ
ค่ะเป็นแฟนเพลงพี่เสกนานยังคะ
ก็ตั้งแต่อายุสิบสี่แล้วครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
สามสิบฮะ
โอ้สิบกว่าปี
ก็สิบหกปีฮะ
นานมากค่ะประมาณสิบเก้าปีค่ะตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยใหม่ๆค่ะ
ค่ะคือฟังมาตลอด
ใช่ค่ะ
แต่อัลบั้มชุดแรกอะครับน่าจะประมาณสัก เกือบยี่สิบปีได้แล้วผมว่านะถ้าจำไม่ผิดอะครับ
นี่รู้อายุพี่เลยนะ
ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะก็ประมาณสิบตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่แบบได้ฟังมาตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดขวบก็ได้ฟังเพลงพิเศษ
สิบปีอะค่ะ
สิบปีแล้วเพลงอะไรที่
ทันทันก็ทันเพลงจักรยานสีแดงค่ะอัลบั้มนั้นเลย
พี่มอสพี่ทาทาใช่ไหม
ก็ตั้งแต่ชุดแรกสิบชุดแรกไม่ต้องห่วงฉัน
ค่ะชอบเพลงไหนของพี่เสกมากที่สุดคะ
ก็ใจสั่งมา
เข้าใจ ไอสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
คืนจันทร์ค่ะ
คืนจันทร์
ห่วงใยห่วงใยห่วงใย ซึ้งดิฟังแล้วร้องไห้เลยคิดถึงแฟน
คิดถึงแฟน
แฟนเก่าอะไรเงี้ย
แฟนมาหรือเปล่า
ไม่มาโสด
ส่วนมากผมชอบ เห่าเครื่องบินเนี่ยครับหมาเห่าเครื่องบินอะไรประมาณนี้
นะเอาคนนี้ดีกว่าถ้าทางจะจีบสาวเยอะ เอาเพลงอะไรที่เอาไปจีบสาวไม่สุดเพลงพิเศษ
คนบ้าครับคนบ้าครับ
เข้ากับ character เราใช่ไหม
ครับเหมือนบ้าบ้าครับ
แม้ว่าเธอจะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายร้าย อย่างฉัน
โหนึกว่าพี่เสกมาเองเลยนะทำไมชอบพี่เสกคะพี่
พอดีคล้ายๆกันครับ
โอ้หน้าเหมือนกันเลยนี่อ๋อชอบเพลงอะไรของพี่เสกคะ
ชอบเพลงอะไรอ่ะอ่าอะไรก็ยอม
โอ้ยอมหมดเลย
ครับผม
อยากให้กำลังใจพี่เสกกันหน่อยดีกว่า
ก็ก็ขอให้พี่เสกสู้ๆนะคะ ทุกอย่างย่อมผ่านไปได้ดีค่ะ
ก็ให้มีความสุขมากๆ แล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตบ่อยๆ แล้วก็รัก
ก็สู้ๆนะครับ ยังไงยังมี คนชอบผลงานพี่อยู่อะไรแล้วก็ ผ่านๆไปพี่
ค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์นะคะ ของพี่เสกแล้วก็แฟนเพลงที่รักและก็ยังศรัทธาในตัวพี่เสกอยู่ค่ะ
ครับผมแต่ยังไงพี่เสกก็คงต้องดิ้นรนต่อสู้กับมหากาพย์แข่งชีวิตกันต่อไปนะครับ
ใช่แล้วนะคะ บทสุดท้ายนะคะ ของล็อกเกอร์แว่นดำจะเป็นเช่นไร พวกเราก็ยังคงต้องติดตามกันต่อกันไปแบบยาวๆค่ะ
ครับผมวันนี้เวลาของเราสองคนหมดไปแล้วนะไงก็ขอตัวไปดูคอนเสิร์ตพี่เสกกันก่อนดีกว่าครับไปแล้ว
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง